สบายดีทุกคนสบายดีทุกคนวันนี้สีสิพามาต้มหอยเซอรี่เนาะมาต้มจังไดเฮ็ดจังไดจึงกิน่นใดเนาะอันนี้เป็นน้องหอยของเฮานี่สีไปเก็บยุ้ยหวยมาเนาะต้มเลยแต่นุ้ยง่ายๆทุกคนเนี่ยนุ้ยแต่เซแต่เซ น,นี่หอยกระลหลมอเรียบร้อยตึบต๊บต,บต,บตอนนี้มันก็นเดือดขึ้นมาเต็มที่เรียบร้อย ตอสิบนาทีผ่านไปตอนนี้หอยก็น่าจะสุกแล้วเนาะต้มสิบนาทีพอเนาะเดี๋ยวเียเอาหอยไปล้างกันเลยเอา,าน้ำจิ๋มใส่นสา อันนี้หักก็มาจิ้มเอาหอยเนาะป๊าดทุกคนนะหัวบึกใหญ่เลยอันนี้เาเอาออกเนาะเอาเตัวหัวมันเอาตามันออกพร้อม tạm mình sẽ ở này, ta mình thím bớt ngồi bực nha <laughs> นี่ก็เป็นหอยที่สีได้นะจิ้มแล้วเรียบร้อยเอาตาเอย่างมันออกเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวสิมันล้างกันลักสิก็ใส่เกลือเนะนวดเลยเนาะ สองน้ำเนาะขั้นตอนสุดท้ายสีกับซีมันล้างด้วยน้ำส้มสายชูเนาะตอนนี้หอยของหาวกันแล้วเรียบเลยเนาะ เอาเสิเอาไปตำไปยำไปล่าไปก้อยอย่างกันได้แล้วเนะาะมันนี่สำหรับคลิปนี้สิก็จะคลิปเพียงเท่านี้เนาะคลิปหน้าพอกันไหมเนาะเพื่อเข้ามาเบิ้งแล้วสิฝากากไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนให้มีสีคนน้อยๆได้เลคลิปหน้าพอกันไหมบ๊ายบาย